ครับ รักแค่ไหนเทเท่านั้น
สวัสดีชาวโซเชียล สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ แต่เวลากาแฟกันอีกแล้วครับ หัวกลมชงกาแฟนะครับเช้านี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟกันอีกแล้วครับณ วังสุราเทพเมืองปทุมโอเค เดี๋ยวเช้านี้เราจะใช้ moka pot 9 cup นะครับ เพราะว่าเราจะกินกาแฟร้อนกันเช้านี้ แล้วก็จะเตรียมเป็นกาแฟเย็นเอาไว้สำหรับพรุ่งนี้เช้าด้วยพอดีพรุ่งนี้เช้าผมน่าจะมีธุระ ปะปังที่จะต้องออกไปแต่เช้า อาจจะไม่เวลามาชงกาแฟนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะเตรียมกาแฟไว้ตั้งแต่วันนี้เลยถ้ากับกาแฟวันนี้เนี่ยชง1ครั้งนะครับ ได้ทั้งวันเช้าวันนี้กับเช้าวันพรุ่งนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาบดกาแฟกันก่อนนะครับ สักครู่หนึ่ง
ขั้นแรกก็บดกาแฟกันนะครับ เราใส่กาแฟลงไป ประมาณนี้ โอเค แล้วก็บดกาแฟได้เลยครับ โอเค บดกาแฟกันนะครับ รอกาแฟบดสักครู่หนึ่ง โอเค ได้กาแฟมาแล้วนะครับ สวยงาม ทีนี้เราก็เอากาแฟใส่ลงใน กรวยของโมกาพอตได้เลย โอเค หลังจากเราทำเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาน้ำร้อนนะครับ ถ่ายลงใน การดริปได้เลย อย่าให้เลยฐานนะครับ โอเค เรียบร้อย กาแฟ ใส่ลงได้ ปิด หม้อให้สนิทครับ
หลังจากนั้นนะครับก็จุดแก๊สได้ครับ โอเค แก๊สขึ้นแล้ว แล้วเราก็เอา หม้อขึ้นได้เลยครับ เปิดฝานะครับเดี๋ยวรอกาแฟสักครู่ครับ โอเค กาแฟมาแล้วนะครับโอ้เดี๋ยวรอดูครีมากันครับเช้านี้สักครู่หนึ่งโอ้เช้านี้ครีมาจัดเต็มครับหรี่แก๊สลงได้ครับช่วงนี้ เปิดกันหน่อย โอเค น่าจะหมดแล้วปิดฝาครับ ปิดแก๊สครับไปทานกาแฟกันได้ครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ใส่น้ำแข็งลงไป1ก้อน ใส่กาแฟได้เลยครับ รักแค่ไหนเทเท่านั้น โอเค เรียบร้อย ไปทานกาแฟกันครับ โอเค เทกาแฟอีกนิดนะครับ เรียบร้อยครับ อเมริกาโน่ยามเช้า หัวกลมชงกาแฟครับชงกาแฟณวังสุราเทพเมืองปทุม พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ เก่งนะครับสวัสดีครับ ได้เวลาชิมกาแฟยามเช้าครับกาแฟอเมริกาโน่ ของห้วยโทน สดชื่น เพราะมันเป็นหมูกระพอตเพราะนั้นความเข้มข้นมันมาเต็ม กาแฟยามเช้าครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่เก๊กนะครับ